พนมมือนะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namatthu imissaṃ mahānadiyā adhivaṭṭhānaṃ surakkhantānaṃ sabbadevānaṃ iminā sakkārena sabbadeve pūjema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ ณ บริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบกุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณจตุรงค์ กราลัย ผู้วายชนม์ ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณจตุรงค์ กราลัย ผู้วายชนม์ ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณจตุรงค์ กราลัย ผู้วายชนม์ และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณจตุรงค์ กราลัย ผู้วายชนม์ จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณจตุรงค์กลาลัย ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเถิดสา